รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น
ใครนัดเนี่ย
นด
นดเหรอ
นดนัด
นดอีกแล้วเหรอ
ทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้
มา
มาเพื่อ
ดูหนังมั้งพี่อันนี้ก็เป็น
เอาจริงดิเอาจริงดิ
ความรู้ของผมในส่วนนี้ก็คือ โรงหนังเนี่ยเป็นโรงหนังที่เป็นรวบรวม คน indy มาดูหนัง indy กัน วัฒนธรรมเพลงอะไรก็คงจะ
นี่หนัง
หนังแบบเนี้ย
หนังแบบเนี้ยหนังแบบที่ไม่เห็นในโรง เมเจอร์โรงอะไรเนี่ยตามห้างเนี่ยจะไม่เห็น
มีอะไร
indy คือ
indy คือคนที่มีตังค์พี่
ฮะ
มึงอย่างนั้นเลยเหรอ
เอ้า โรงหนัง คนแน่นขนาดนี้พี่ดูดิเวิ้งว้าง
บางวันบางครั้ง
อยู่ในแต่งหรูหราเนี่ยพี่คิดว่าจนเหรอ
มันยัง
มันต้องตอบให้ต่างกับเซเลบเลยด้วย
ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้ไงก็เห็น
indy นะเมื่อก่อนนะผมนึกภาพเพลงที่หนักๆแล้วร้อง ซึ่ง
ไม่ใช่
ผิดเลย
ไม่ใช่นะ
indy ไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ใช่แบบนั้น
เมื่อก่อนนะเมื่อก่อนถัดมาก็ indy ก็คือ
มาจากคำว่า independent ป่ะ
ใ
ใช่ไหม
ทำอะไรกันเองแล้วตอนที่อยู่บริษัทดั้งเดิม เขาบอกว่า indy ไม่ใช่แนวเพลง indy เป็นวิธีการดำเนินธุรกิจ เป็นการขายเองทำเองตะเวนแจกแผ่นเอง อะไรอย่างนี้
ติดติด
แล้วไก
อาจจะว่า
ไหม
นี่จะตรงข้ามกับที่ขุนบอกก็คือไม่มีตังค์ ไม่มีค่าย ไม่มีค่ายใหญ่
อ๋อไม่มีค่ายใหญ่
ไม่มีค่ายใหญ่
ใช่ใช่
ภาษาของมันน่าจะแปลว่าเป็นตัวของตัวเอง independent
คือ
โดยไม่ต้องไปขึ้นกับใครไม่ต้องไปฟังคำสั่ง เจ้าของบริษัทไหนอะไรอย่างนี้
ทำเลยใช่ใช่
มัน
เป็นเพลงอย่างเดียวเปล่าหรือ
ไม่น่าจะใช่แต่ว่าส่วนใหญ่พอบอกเรา indy เรานึกภาพเพลงก่อนหนัง indy เป็นอันที่สองสำหรับผม
นี่หนัง
เพราะเราอยู่ในที่ที่ของเขา
แล้วหนัง indy ต้อง
ทุนต่ำไหมก็ไม่ใช่
ไม่ คนดูไม่เยอะไหม
ไม่เชิงบางเรื่องก็เป็นหนังอินดี้
ก็มีคนเขาบอกว่าในเมืองไทยนี่มีคนกลุ่มใหญ่ใหญ่เหมือนกัน ที่ดูแล้วเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง
Mary is happy Mary is happy ก็มาดูที่โรงนี้มั้งหรือเปล่า
ก็ว่ากันไป อ่าฮะใช่
อันนั้นก็คนดูเยอะนะพี่
ดูเป็นแฟชั่นหรือเปล่า
ผมว่าไม่ได้นับเรื่องว่าคนกลุ่มน้อยหรือกลุ่มใหญ่วิธีการผลิตมันออกมามากกว่า
อ่า เขาบอกว่าส่วนใหญ่แล้วผู้ indy จะเป็นพวกที่เรียกว่า
ฮิปสเตอร์
ฮิปสเตอร์
คำว่าฮิปสเตอร์มาที่หลัง
ถ้าพี่เป็นคนชอบดูหนังบ้านผีปอบแล้วพี่จะมาดูสนุกไหม
แล้วแต่เรื่องนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าพี่
ไม่น่าหนุกพี่
ดูบ้านผีปอบแล้ว
ถ้าพี่ดูบ้านผีปอบสนุกพี่ดู
พี่มาดู
indy ไม่น่าหนุก
Mary is happy นะพี่ จะเมื่อไหร่มันจะลงตุ่ม
บ้านผีป๊อป
เมื่อไหร่มันจะเข้าตุ่มอ่ะ
แล้วไงล่ะทำอะไรต่อ
ก็รอ เรารอ
เราต้องหาคนที่นิยามคำนี้ได้
คือคนป๊อปอย่างเราวันนี้จะมาคุยกับคน
ชัด
indy คน mainstream อย่างเราก็จะมาคุยกับคน indy
คือ
ๆ
วันนี้
เราอยากรู้ว่าขนาด เราคิดว่าเรา mainstream แล้วเนี่ย
ครับ
เรายัง
อย่างนี้เลย
ผอมขนาดนี้เนี่ย แล้วที่
เรายัง
indy ที่เขาบอกเขาไม่สนเรื่องนี้
ยวบยาบ ก็เราก็นั่งดู
เนี่ย
บรรยากาศไปนิดนึง
ก็มีคนมานะพี่นะ
จริงป่ะ นั่นคือคนมาดูจริงป่ะ
ใช่ครับเขา waiting for พี่หยก มันเทพมากเลยมันเรียกว่า
Arpeggio ครับ
เราใช้ประโยชน์จากมันได้อย่างไรแล้วมันคืออะไรก่อน
คือ Arpeggio เนี่ยมันเป็นตัวในคอร์ดอย่างที่ผมเล่นเมื่อกี้
เป็นตัวโน้ตที่อยู่ในคอร์ดนั้นทั้งนั้น triad
ตัวโน้ตในคอร์ดหมดเลยครับคือ135ของมัน
1 3 5ง่ายๆนะครับคอร์ดประกอบด้วยโน้ต3ตัวเอามาประกอบกันจะกลายเป็นคอร์ดที่เรามาเล่นแล้วก็ประกอบกับการที่เราร้องเพลงนี่แหละอันนี้แตกออกมาแสดง เอาแต่ละคนแตกออกมาแสดง
ใช่
มันเป็นยังไงอีกบ้าง
คือเราสามารถจะเรียงมันแบบไหนก็ได้อย่างอันนี้คือ135แต่เราอาจจะเล่นเป็น3 5 1นะมันขยับได้เยอะหรือเราเล่นอ่ะ
มันเหมือนเอาของที่ขยำขยำรวมกันนะมาคลี่ออกมาแล้วก็ใช้ประโยชน์จากมันจากทุกภาคส่วน
ใช่แล้วมันก็เอาไปช่วยในเรื่องของการประดับตัวทำนอง เหมือนเราอาจจะมีเมโลดี้ของการเล่นอยู่ว่า
ไม่ลูกไอ้ลูกตริด พวกนี้
มันจะอยู่ในคอร์ดเสมอ เพราะเนื่องจากมันเป็นคอร์ดอยู่ในตัวร่วมในคอร์ดทั้งหมดเล่นยังไงมันก็จะไม่เพี้ยนครับ นะฮะ
เคยเห็นศิลปินต่างประเทศเช่น อิงวีมัมสทีน
ใช่ก็จะใช้เยอะเหมือนกัน แต่ใช้โดยวิธีการ sweep คือการดีดกวาด
อ๋อพี่เข้าใจผิดหรือเปล่าพี่นึกว่า arpeggio กับการ sweep คือเรื่องเดียวกัน sweep คือการกวาด pick ไปนะครับเพื่อให้เสียงมันเกิดขึ้นทีๆแต่ว่า
sweep มันเป็นเทคนิค
เทคนิคแต่ arpeggio เป็น
มันเป็นเทคนิคการดีดอย่างหนึ่ง
theory เป็นทฤษฎี
ใช่
อ๋อเข้าใจแล้ว sweep คือมือขวา arpeggio คือการเล่นแบบนี้ แล้วจริงไหมบางคนบอกว่าเขาไม่อยากฝึก
ใช่
arpeggio sweep เนี่ยเพราะว่าเวลาถ้าเขาไปคิดแบบนี้แล้วเขาต้องคิดการโซโล่แบบ improvise หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยเขาต้องคิดวางแผนไว้ก่อนจนกระทั่ง มันจะเสียความสามารถในการเล่นเป็นสาย
ก็ มันก็ทั้งถูกและไม่ถูกนะพี่คือบางคนก็อย่างแลรี่คาร์ตันเองก็ใช้
อืม
arpeggio
อืม
แต่รู้จักเลือกใช้แทนที่เขาจะเอาไปดีดเป็น sweep เขาอาจจะดันสายเข้าหา arpeggio อย่างเช่น
อืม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 
เนี่ย
อืม
ก็คอร์ดนี้
อ๋อเอาละ
มันไม่ต้องเล่นเป็น sweep ทุกสิ่งทุกอย่างหรืออย่างบางคนอาจจะเล่นข้ามสาย
เออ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  อืมอืมอืม
เนี่ยอันนี้ข้ามสายเหมือนกัน
อืมเอาละพี่คิดละ ในความเห็นพี่ว่าอันนี้ก็คือเป็น ornament เหมือนกัน
ส่วนหนึ่งครับ
เป็นส่วนหนึ่งของการเล่นดนตรีเล่นกีตาร์
มันเป็นตัวช่วยในการสร้างทำนองด้วยเพราะเพลงบางเพลงพี่แว่นก็เคยได้ยินว่ามันอาจจะเป็น
อืม
เตัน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 อะไรเงี้ยมันก็มีลักษณะของ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ arpeggio
arpeggio ปนอยู่
อ๋อหยิบมาใช้ให้สนุกนะครับเพลงอันนี้ก็มีแล้วก็ สรุปง่ายๆว่า อันนี้คือการแตกเอาสิ่งที่รวบรวมกันอยู่ในคอร์ดออกมา โลดแล่นให้ทุกคนเห็นกัน เขาหน้าเป็นอะไรรอดูกันครับ